มาแล้วโรงแรม
เป็นไงบ้างคะ
โดน immigration จับก็บอกว่าเขาบอกว่าพี่เอมาขายตัวอย่างเงี้ย
สวยมากเหรอคะ อ๋อสวย
ยีดมึงนั่นแหละ
เป็นแม่เรา
ติดกันสองคนงี้เขาถามอะไรบ้างเขาถามอะไรบ้าง
ติดกันสองคนเขาก็ถามว่า คุณมากี่วันคุณพักโรงแรมไหน
มากับใคร
คุณเอาเงินมาเท่าไหร่พี่เอก็แบบโชว์บัตรทุกอย่างเลยค่ะ
เออ นี่บอกหรือเปล่าว่า
มีน้องปาเงิน
ฉันเป็นเซเลบริตี้
ก็
Celebrity in Thailand
เอาอินสตา
เออ
เอา
แกรมให้
โชว์อินสตาแก
เงิน
ดูอย่างเนี้ย
รมป่ะ
โชว์
โชว์แล้วนางก็บอกว่าโอ้โอ้โอ้
นั่นแล้วตอนมอรู้จักแต่สอนรามเทพิทักษ์
เออ ตัวมาไม่รู้จักใครตัวมาบอกว่าสอน
โทรโทรโทร
สอนรามเทพิทักษ์
รามเทพพิทักษ์
โทรโทรโทร
เรียกฉันว่าสอนรามเทพิทักษ์
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
เนี่ยค่ะเขาเลยปล่อยใจสั่นหมดเลยอ่ะโอ้
อ่า
ครั้งแรกของ
ยตายแล้ว
นี่คือสวยมากใช่ไหม
พี่
ใช่ก็ยังดีนะคะ
เขาเลยกลับเขาบอกใช่ป่าวว่าสวยมากหรืออะไร
เขาบอกว่าเขา
เขานึกว่าเรา
สงสัยว่าเรามาขายตัวอย่างเงี้ย
มาขู่มาขายตัวก็เลยโชว์เงินให้เขาดู
พี่ดาเลยทาปากปูสีเป็นกูบอกให้อย่าทาปากปูสีแดง
คนไหนคะ คนนี้เหรอ
ตั้งแต่สนามบินแล้วตั้งแต่สนามบินแล้วเนาะ
พี่ดาหน้าเหมือนกะมากกว่าพี่เอที่